แฟนเราเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะแล้วบอกเลิกเราอ่ะแล้ววันหนึ่งเราหมดรักแฟนแล้วเนี่ยเราจะไปจากแฟนเราได้ไหม คำถามนี้นะเป็นคำถามที่พี่เข้มได้ไอเดียมาจากโพสต์หนึ่งที่อยู่บนกลุ่มใน Facebook นะครับเป็นกลุ่มปรึกษาปัญหาชีวิตนะ โอเคเดี๋ยวพี่เข้มจะอ่านตัว เรียกว่าอ่านเดี๋ยวไม่เรียกสรุปให้ฟังดีกว่าเพราะว่าไปอ่านเขาไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎนะครับสมาชิกไม่ระบุตัวตนนะครับเขามาโพสต์เอาไว้นะประมาณนี้ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนนะตัวเขาเป็นผู้ชายนะแล้วแฟนเขาเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นแฟนเนี่ยคนที่เป็นผู้หญิงและผู้หญิงนั้นเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยด้วยอาการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยบอกเลิก ผู้ชายนะเพราะอยากอยู่คนเดียวก็เลยบอกเลิกซะเลยนะผู้ชายก็เลยสัญญาไว้ว่าถ้าเธอหายเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ในระหว่างนี้ผู้ชายก็เลยไปมาไปมาหาสู่คอยดูแลประมาณ 3-4 เดือนทีนี้ผู้หญิงก็คือใกล้จะกลับมาเป็นปกติ แล้ว หัวใจเจ้ากรรมนะครับผู้ชายคนนี้ดันไปตกหลุมรักผู้หญิงคนอื่นซะแล้ว ตอนแรกๆเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ มาถามถึงสถานะผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าผมโสดอยู่แต่ว่ารอแฟนกลับมาพอแฟนบอกเลิกไปก็บอกตรงๆแบบนี้นะผู้หญิงคนนี้พอรู้ว่าผู้ชายยังรอก็เลยเลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ ก็เข้าใจดีว่าผู้ชายคนนี้มีแฟนแล้วก็เลิกยุ่งนะครับผู้หญิงคนนี้ก็โอเคไม่ยุ่งละ ทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็ได้กลับมาหาแฟนที่ เป็นโรคซึมเศร้า ตอนนี้หายปกติดีทุกอย่าง แต่ กลับรู้สึกว่าไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้ละ ทั้งที่ตอนคบเนี่ยก็คบมาหลายปีแล้วตอนที่ รักกันเนี่ยก็คิดว่ายังไงก็จะรักคนนี้ไปตลอด แต่ตอนนี้เริ่มมาเข้าใจแล้วว่ารักผู้หญิงคนอื่นมากกว่าก็เลยมาถามคนในกลุ่มว่าจะทำยังไงดี <laughs> เฮ้ยมันเป็นคำถามที่ซับซ้อนนะอีกใจหนึ่งเฮ้ยเราจะให้คำปรึกษาแบบไหนดีวะ ให้เลิกไหมหรือให้ไปต่อ ถ้าให้เลิกกันแล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้าล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าให้คบกันเนี่ยใจผู้ชายคนนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ทำยังไงอ่ะนะ ยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คืออู่ซ่อมความรักอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์นะครับ ก่อนอื่นพี่เข้มจะชำแหละนะเคสนี้ทีละประเด็นเลยเพราะมันมีหลายประเด็นมาขยุกขยุยถ้าเราเปรี้ยงเดียวแก้รอบเดียวเนี่ย มันจะมีความคาใจเกิดขึ้นได้ เอาประเด็นแรกก่อนเลยเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าแฟนเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วบอกเลิก อันนี้อยากจะเตือนทุกคนเลยนะที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับพยายามอย่าตัดสินใจ อะไรใหญ่ๆในชีวิต ใน ตอนที่คุณเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ตอนที่อาการกำเริบอยู่ เช่นการเลือกคบการมีอันนั้นอันนี้นะการออกจากงานการ ทำอะไรอะไรหลายๆอย่างกับชีวิตตัวคุณ นะครับแล้วก็การ เขาเรียกอะไรการตัดสินใจหย่าร้างเลิกกับแฟนก็ด้วย เพราะว่าหลายคนเนี่ย ออกมาแล้วไม่สามารถกลับเข้าไปได้แล้วนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับการทำอะไร กับชีวิตตัวเองเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนกลับมาเนี่ยไม่ได้แล้วนะไม่มีใบชุบนะครับ เคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเลยเหมือนกันนะส่วนฝ่ายผู้ชายเนี่ยก็รอว่า ผู้หญิงจะหายนะครับในวินาทีนั้นนะคือความตั้งใจดีแหละแต่ว่าไอการให้สัญญาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะผูกมัดตัวเองเนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เข้มตั้งข้อสังเกตคือต้องบอกเลยว่าแฟนคุณน่ะผู้หญิงคนนี้ ถ้าหายได้ในเวลา 3-4 เดือนเนี่ย ถือว่าไวนะเพราะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆเขารักษากันเป็นปีนะ ส่วนผู้หญิงที่เข้ามาใหม่เนี่ยพอรู้ว่าผู้ชายมีแฟนแล้วหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบ มันยังกลับไปสู่แฟนเก่าได้อยู่เนี่ยเขาก็ถอยออกไปถือว่าเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองเหมือนกันนะ อันนี้คือแค่มองแค่นี้นะไม่ได้นับมุมอื่นนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เป็นคำถามใหญ่นะครับของโพสต์นี้ พี่เข้มอยากอ่านคอมเมนต์มากเพราะคอมเมนต์ในเสียงแตก นะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามีใจให้กับเธอเหมือนเดิมแล้วเนี่ยก็ ไม่ต้องฝืนนะ คิดว่าการอยู่โดยไม่มีใจให้เขามันทรมานเขายิ่งกว่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เฮ้ยพี่เข้มลินน้ำ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำไหมเนี่ย โอเคหวังว่าจะไม่ได้ยินนะ การได้รับการใส่ใจนะครับการได้รับการดูแลมันสำคัญสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ก็จริง นะแต่ว่าการที่เราต้องทนอยู่หรือว่าฝืนอยู่กับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้ทำให้ใจเราดีขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ดีขึ้นด้วยเหมือนกัน ดังนั้นความเป็นจริงคือการเผชิญหน้านะครับการบอกเลิกที่ชัดเจนที่สุด คือการบอกเลิกโดย ไม่ต้อง mention อะไรถึงอีกฝ่ายหนึ่ง แค่บอกว่าเราหมดใจแล้วเท่านั้นไม่ได้เธอไม่ดีแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ ดังนั้นเคสเนี้ยพี่เข้มค่อนข้างจะแนะนำให้เลิกกัน บางคนบอกเฮ้ยทำไมใจร้ายอย่างนี้นะ จริงๆอ่ะ เอาพูดแค่เรื่องความรักก่อนเลยเนี่ย ธรรมชาติของความรักนะ มันไม่ใช่สิ่งถาวรนะครับ มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะ แต่มันคือความจริงครับความรักไม่ใช่สิ่งถาวร มันคืออารมณ์หนึ่งของมนุษย์เหมือนกับอารมณ์อื่นๆวันหนึ่งเนี่ยเราต่อยกับเพื่อนเด็กอนุบาลโอ้โหมึงแย่งลูกอมกูวันนั้นโกรธแทบตายร้องไห้ออกมาด้วย วันนี้มองไปถึงวันนั้น ไม่ได้รู้สึกโกรธละแบบวันนั้น แต่ถ้าคุณยังโกรธอยู่นี่น่ากลัวนะแปลว่าคุณเป็นพวกสะสมบัญชีแค้น <laughs> อาจจะมีอาการ toxic อะไรหลายๆอย่างได้ในจิตใจของคุณให้ระวังจิตใจของคุณให้ดีนะ อย่างตอนม.ปลายอย่างเงี้ยเพื่อนเราโหแกล้งเรา วันนั้นร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย ตอนม.ต้นอย่างเงี้ยโหบูลลี่กูจังเลยอย่างเงี้ย วันนี้มามองแล้วเพื่อนเรามันนิสัยดีละมันอายุ30กันแล้ว เราก็ไม่โกรธมันละก็คือโอเคเราผ่านมันมาได้ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับ พี่เข้มจะแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ของมนุษย์มันเปลี่ยนแปลงได้ความโกรธความเจ็บแค้น ความรักน่ะ เราซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่งเรารักกระเป๋าใบนี้มาก เราเห่อะมากหลุยติงต้องนะกระเป๋าหลุยติงต้องแพงมาก แดดไม่ให้โดน โอ้โหฝนตกเนี่ยโอ้โหแทบจะเก็บอย่างดีเลยกลัวกระเป๋าพอง มาวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นของโชว์ตู้เฉยๆไม่ได้เห่อะแล้วหรือว่า อาจจะยกให้คนอื่นไปนะอาจจะสะสมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คน ไม่ได้เห่อะแล้ว ไม่ได้รักแล้วนะครับดังนั้นความรักเนี่ยเป็นอารมณ์ของมนุษย์ที่มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแต่เราสามารถสานสัมพันธ์นะครับสามารถเติมความหวานสามารถ ชู passion ขึ้นมา ให้ความรักมันอยู่ยืดอยู่ยาวไปจนตลอดชีวิตเนี่ยได้ แต่ในกรณีนี้เนี่ยคือมันมีอุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาแล้วความรัก มันเหี่ยวเฉาแล้วมันตายไปแล้วอ่ะ มันชุบไม่ได้แล้วอ่ะมันชุบชีวิตไม่ได้แล้วอ่ะ passion มันหมดจริงๆแล้วอ่ะ มันหมดก็คือมันหมดครับต้องยอมรับความจริงนะ ความรักไม่ใช่สิ่งถาวรนะครับ มันคืออารมณ์หนึ่งของมนุษย์เท่านั้นต่อให้แบบเราเจ็บปวดแค่ไหนก็คงต้องพูดความจริง หลักจิตวิทยาก็เขียนเรื่องนี้เอาไว้ มีนักจิตวิทยาคนไหนไหมที่กล้าบอกเราว่าความรักเป็นสิ่งถาวร ถ้ารักแบบเดิมแล้วมันจะไม่เปลี่ยนรูปแบบเลยมันจะต้องอยู่อย่างนั้นไปจนวันตายนะครับ ไม่มีนะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่มันคือความจริงที่ มันเป็นเหมือนอริยสัจสี่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรเกิดแก่เจ็บตาย มันมีเรื่องพวกนี้อยู่ มันคือสิ่งที่น่าเศร้าแต่เราต้องยอมรับมันแล้วการเดินหมากการเดินเกมของความรักเนี้ยมาพลาด มันมีจุดพลาดของมันอยู่นะครับก็ต้องยอมรับความพลาดตรงนี้ ดังนั้น ตอนนี้แฟนคุณหายเป็นปกติแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้บอกเลิก นะครับแต่การบอกเลิกคือไม่ต้องไปทำลาย self-esteem เขานะ ก็บอกว่าก็ ไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธแต่ว่ามันไปไม่ได้มันหมด passion มันไม่ได้รักแล้วเนี่ย คือการบอกเลิกโดยที่ไม่ต้องบอกว่าอีกฝ่ายไม่ดียังไง นะครับเพราะตอนนี้คุณจะไป hurt ไปทำลายเขาก็ไม่ดี คอมเมนต์ที่น่าอ่านอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ เมื่อกี้นี้อ่านคอมเมนต์ที่ดีที่สุดไปแล้วก็ให้ความคิดเห็นตัวเองลงไปด้วยนะต่อมาคอมเมนต์ที่ประหลาดประหลาด มีคนถามว่าสมมุติคุณทิ้งคนแรกและเอาคนใหม่และคนใหม่เขาไม่ได้รู้สึกกับคุณคุณจะทำยังไง หรอ อันนี้พี่เข้มตอบแทนให้เลย โลกมนุษย์นะครับ ปัจจุบันนี้มันไม่ได้มีปัญหา ขาดแคลนประชากรนะครับ ปัญหาที่พวกเรากำลังเจออยู่คือปัญหาประชากรล้นโลก แล้วในคนที่มันล้นเนี่ยมันก็จะมีคนบางประเภทที่ดีแต่หาแฟนไม่เป็นมันจะมีคนเจ้าชู้มีแต่คนไม่ดีมันจะมีคนมากมายหลายแบบ ถ้าเรารู้สึกว่า ใครสักคนไม่เอาเราแล้วเราจะขาดชีวิตนี้จะหาแฟนไม่ได้แล้วเนี่ยไป heal self-esteem ให้ดีนะครับมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าตัวคุณเนี่ยไม่มั่นใจในของของตัวเองนะครับ สมมุติว่าเราทิ้งคนแรกและอีกคนใหม่ไม่เอาเรา เราก็เลือกคนอื่นก็ได้ก็แต่คนแรกเราหมด passion ไปแล้วจริงๆนะ ยังไงเราก็ไม่กลับไปรักเขาได้แล้วเราไม่ได้ปิ๊งไม่ได้รู้สึกหวานไม่ได้รู้สึกดึกดื่ม ในโลกใบนี้ไม่ได้มี choice แค่สอง choice นะครับไม่ใช่ว่าได้ A ไม่ได้ A ก็เอา B พอไม่ได้ B กลับไปเอา A อย่างนี้ ไม่ในโลกใบนี้มีคนเยอะแยะมากมายที่คุณจะได้ไปรู้จักไปทำความรู้จักไปเจอคนใหม่ๆแต่มันติดอยู่ที่หัวคุณนะคุณไปคิดซ้ำวนถึงคนเดิมๆมันไปคิดซ้ำวนถึงคนเดิมๆคุณก็จะ move on ไม่ได้ channel ของเรามีบอกไว้หมดเลยบอกเลิกยังไงให้เจ็บปวดน้อยที่สุด move on ยังไงให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ในเชิงแบบตำหนิเจ้าของกระทู้ด้วยถ้าคุณรักเขาจริงจะไม่เปิดใจให้คนอื่นทางที่ดีปล่อยเขาไปเจอคนที่เหมาะสมกับเขาดีกว่าครับ จริงๆแล้วบางคนเขาก็ไม่ตั้งใจเปิดใจนะแต่มารู้ตัวว่าตัวเองแบบหมดใจนะครับอย่างที่พี่เข้มเมื่อกี้พูดไปหรือยังพูดไปแล้วเนาะ คนที่ เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะบางครั้งอ่ะมันจะมี action มีพฤติกรรมมีความคิดมี mindset ที่ ทำลาย passion อีกฝั่งหนึ่งได้ เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับแต่ มันทำลายได้จริงๆ และอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเขาไม่ได้เป็นนักจิตไม่ได้เป็นจิตแพทย์นะครับที่จะมาแบบว่าเข้าใจอารมณ์เข้าใจมนุษย์ทุกอย่าง ผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของโพสต์เนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ได้ที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องจิตใจมนุษย์ก็ได้ และบางครั้งเนี่ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอาจจะมีอาการอะไรบางอย่างมี mindset อะไรบางอย่าง แล้วก็มีพลังในเชิงลบอ่ะคือพี่แค่ไม่อยากใช้คำว่าพลังลบเนาะ เพราะตัวเขาเองจริงๆแล้วคือไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นที่อาการของโรค นะครับซึ่งบำบัดแล้วมันก็จะหายนะครับแล้วบำบัดได้เร็วเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้มีปมไม่ได้มีอะไรมากมายก็ได้มั้งวงเล็บมั้งนะคืออันนี้เราเป็นคนนอกนะครับ แบบว่ากินยาแล้วหายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจากสารเคมีในสมองเฉยๆอันนี้ต้องกระซิบนิดนึงนะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมัน อาจจะเกิดจากสารเคมีในสมองได้อาจจะเกิดจากแผลใจวัยเด็กได้ นะหรือว่าโดนบูลลี่หรือว่าเกิดความเครียดอะไรเงี้ยแล้วเราเอามาคิดซ้ำวนนะครับ นอกจากบำบัดด้วยยาคุณควร ทำจิตบำบัดควบคู่ไปด้วย นะอันนี้เป็นความจริงที่บางครั้งจิตแพทย์ไม่ได้บอกคุณ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเวลาทำจิตบำบัดเนี่ยอย่างตัวพี่เข้มเองอะมีเพื่อนมาปรึกษาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ อันเนี้ย ถ้าอย่างนั้นอะเวลาที่เรามีความทุกข์ใจเราลองไม่หนูเป็นโรคซึมเศร้าหนูไม่ทำอะไรทั้งนั้นหนูเป็นโรคซึมเศร้าเข้าใจไหมเป็นสารเคมีในสมอง มันเป็นคนที่พี่เข้มก็โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะให้คนที่เขามีความรู้ดูแลเธอละกันแต่เราอะ ขอแบบ ไม่ ขอ refer ไปหาคนอื่นละกันถ้ามีแต่ทีนี้คือเราไม่ได้เป็นนักจิตที่ดูแลเธอด้วยเธอให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยแล้วพี่เข้มก็คือถอยออกมาเลย <laughs> ถอยออกมาเลย อันนี้คือจะบอกว่าเราไม่เข้าใจเขาก็ได้นะแต่ว่าไอตัววิชาของเราอ่ะมันมีแบบเฮ้ยเราต้องทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำ case formulation ต้องอะไรเงี้ยคือมันมีขั้นตอนของมันอ่ะและเขาแบบไม่เอาขั้นตอนไม่เอาการบ้านบอกว่าเนี่ยมันช่วยไม่ได้หรอกมันไม่หายหรอก โอเครับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองนะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับมาบอกว่า รู้ว่าเขาเป็นซึมเศร้าแต่ก็ยังทำในสิ่งที่ทำให้เขาดิ่งและดาวคุณใจร้ายมากไป บอกเขาตรงๆเถอะว่าไม่ได้รักเขาแล้วจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนที่พร้อมดูแลเขาอย่าเห็นแก่ตัว อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือก็บอกไปตรงๆว่าไม่ได้รักแล้วแต่ก็ไม่ต้องไปบอกนะว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปทำร้ายตัวเองหรือว่าไปทิ่มแทงตัวเองนะครับ ความรักมันไม่ใช่สิ่งถาวรนะ มันมีได้มันหมดได้ มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ แต่ความรักมันสามารถเติมได้นะครับ แต่ในกรณีนี้คือคุณกับเขาอาจจะไม่ได้เติมให้กันเนาะ โอเคครบถ้วนนะเพื่อนหวังว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์ ไปไม่มากก็น้อยนะครับ และพี่เข้มก็คงหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจแหละว่าถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่กับใครสักคนนึงแล้วทีนี้เขา เรา ไม่ได้มีความวาบหวามแล้วนะไม่ได้มี passion แล้ว ไม่ได้มีภาพทรงจำความทรงจำอะไรดีๆแล้วนะครับเราก็ ปล่อยเขาไปอ่ะเราต้องไม่เลี้ยงไข้ความรักนะครับเราต้องชัดเจนกับตัวเองนะครับ ก็ถ้าใครมีประเด็นมีอะไรอยากจะถามนะครับก็สามารถทิ้งเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับและพี่เข้มรับปรึกษาปัญหาชีวิตนะ ปัญหาความรักด้วยนะครับ ที่หลังไมค์เข้ามาแล้วกันเนาะใน description นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีด้วยนะครับ